ผัดแบบนี้ต้องทานเลย ไม่เหมือนกับแกงส้ม แกงส้มนี่ อุ่นทานอร่อย ทานนี่แล้วนึกถึงพี่สาวที่เขาผัดเขาผัดเขาผัดไตปลาอร่อยมากเลยอะแล้วอะไรไหมคะ คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเป็ดไงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเป็ดนะถึงเวลาก็ต้องไปเอาไตปลาที่ที่ที่คนที่โรงงานปลาทูอะเขาจะให้ใช่ไหม เอามาให้แมวอะเอามาให้มาให้เป็ดนะ เสร็จแล้วพี่สาวก็จะเลือกเอาแต่ไตอะไตปลาเล็กๆๆๆๆมาเป็นเป็นชามเลยชามเบ้อเร่อเลยบางทีก็ช่วยเลือก แล้วมาผัดใส่ผักบุ้ง พี่สาวผัดอร่อยมากเลยอะ ก็ไม่รู้นะทำไมเขาผัดเผ็ดอ๋อเขากลัวเขากลัวเปลืองมีพี่น้องหลายคน <laughs> ผัดเผ็ดมากเลยอะแล้วเราก็ใส่นิดเดียวแล้วก็คลุกข้าวอะ <chuckles> แต่อร่อยมากเลยแต่ว่าตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ <chuckles> ถามว่านี่อร่อยไหมอะ ถ้าผัดขายคนต้องมาซื้ออีกอะ หรือเอามาคืนก็ไม่รู้นะ <giggles> เอามาคืนหรือเอามามาซื้อก็ไม่รู้นะ ชอบทำทานแบบทีละจานเดียวพออ่ะ เพราะทุกเพราะทุกครั้งเลยนะทำแล้วพอเหลือไว้เนี่ย แล้วคิดจะกลับมาทานแล้วใส่ตู้เย็นไว้ไม่เคยกลับมาทานเลยทิ้งทุกทีเลย วันนี้ก็เลยทำจานเดียวเลยอ่ะ ขนาดจานเดียวยังเหลืออีกตั้งถ้วยหนึ่งนะคะเนี่ย <chuckles> ผัดเครื่องในนะคะเนี่ย ทานไปคุยไป อืมอร่อย กลิ่นมันกรึบกรึบกรึบ อยากทานก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นเครื่องมีเครื่องในอ่ะเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะ ที่ใส่เนื้อเปื่อยเนื้ออะไรนะชอบ อืม อร่อย เดี๋ยวขอไปเอา น้ำก่อน มาแววมาแววน้ำ มาแววมาแวว โอ้ยร้อน ไม่เรื่องเลยอ่ะ ถามว่าอร่อยไหมมันอร่อยนะเพราะข้าวมันเพิ่งสุก ข้าวเพิ่งสุกแล้วก็ ผัดร้อนๆมันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เขาบอกว่าทำทานทานอาหารต้องไปทานที่ร้านน่ะ สั่งมาจะไม่อร่อยมันก็จริงนะ ต้องทานเลยอ่ะ ตับนะคะนี่ตับ นี่ตับค่ะ นี่คือมื้อเช้านะคะ วันนี้เพิ่งตกของท้องเนี่ยมื้อแรกเลยของวัน ตื่นเช้านะคะตื่นสองโมงค่ะ นอนตีสี่ อืม อร่อย อร่อยของเราคนอื่นอร่อยด้วยไหมไม่รู้ ขอขอใส่น้ำปลาหน่อยนะคะขอใส่ซอสหน่อยนะคะกระหน่ำ ไข่แดงแม่ไม่เคยได้ทานเลยอ่ะ ลูกสองคนมาตัดสดทุกวันเลยอ่ะ ลูกแม่กินคลีนนะ <coughs> เลียจานตะเกลี้ยงเลย